กราบสวัสดีครับผม Toy Kitsada นะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้าตัว Eos RP ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดู insert กันก่อนนะครับผม ไปกันครับ โอเคครับ ก็มาพูดถึงเรื่องสเปคและ Key Feature กันก่อนนะครับผม เจ้าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะออกมาในระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะครับผม ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เนาะ สเปคก็มีคนพูดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ผมจะมาพูดคร่าวๆแค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งสเปคผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้มี เจ้าตัวนี้มีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสอง ล้านเมกะพิกเซลนะครับ เป็น เซนเซอร์ full frame นะครับ แล้วก็เป็น ซีมอส เซนเซอร์นะครับผม ตัวนี้ยังใช้ ชิปประมวลผลเป็น Digi แปด นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกมาหลัง Eos R หน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค สิ่งที่ผมจะมาพูดก็คือสเปค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมจะไม่พูดมากไปกว่านี้แล้วนะครับ Dimension ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับ ขนาดมันเท่ากับฝ่ามือพอดีเลยนะครับผม ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนถือ Eos R เนาะ พอมาถือเจ้าตัว Eos RP ก็รู้สึกว่ามันสั้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ เบานะครับ แต่ผมผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบว่า body เบาๆเด้อ มันก็เลยรู้สึกแบบอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมี grip ที่ ดีมากเลยครับ เป็น grip เท่ๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวนี้นะครับผม ถ้าใส่ก็จะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยนะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเปิดตูดตัวนี้ก่อนนะครับ คือเอาเจ้าตัวแผ่นรองตัวนี้นะครับ ออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ ถอดออกมาแบบนี้นะ อ่า แล้วก็เราก็ใส่กิฟตัวนี้เข้าไปนะครับผม ปึ๊บ หมุนแบบนี้เลยนะครับ พอใส่ปุ๊บหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ จับถนัดมือขึ้นนะครับผม นิ้วก้อยไม่ล้นแล้วนะครับ นี่ปึ๊บ ปึ๊บ ฐานจะเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ช่วยเพิ่ม แบต ใส่เพิ่มหรือยังไงนะครับ เพราะว่ามันสั้นแค่นี้เนาะ มันแค่ช่วยในเรื่องการจับถือแค่นั้นเองนะครับ grip แท้ตัวนี้ราคาจะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน นะครับผม สามพัน หน่อยๆนะครับผม นะครับ dimension ข้างบนของ RP ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะให้ดูเลยนะครับ dimension ของมัน อืม ประมาณนี้ อ่า ผมต้องบอกก่อนว่า Canon เซาะร่องตรงนี้ออกมาได้สวยมากนะครับ สอง สองจุดเนี้ย ดึงออกมาแบบนี้เลย สบายมือมากนะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็น dimension ที่ผมใช้ในปัจจุบันนะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไปถ่าย วิดีโอบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นกล้องรองในการถ่าย งาน ต่างๆนะครับของผมนะครับ ซึ่งล่าสุดผมเอาไปถ่ายงานแต่งมานะครับ เดี๋ยวผมจะ โชว์ภาพให้ดูในลำดับต่อไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ก็คือ ผมได้เอาเจ้าตัวนี้ไปถ่ายวิดีโอมานะครับ ซึ่ง ตอนนั้นน่ะ ผมไปถ่ายรีวิวร้านร้านหนึ่งมานะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับผม ซึ่งการถ่ายรีวิวของผมก็คือการจะนำนางแบบเข้ามาในช่องแล้วก็ถ่ายเป็นมุมถ่ายภาพในร้านคาเฟ่นะครับผม ซึ่งร้านนั้นก็มีชื่อว่าน่านกรีนเฮาส์ คอฟฟี่นะครับ คาเฟ่หรืออะไรสักอย่างเนี่ย restaurant เนี่ยครับ คือมันเป็นร้านอาหารที่มัน กึ่งคาเฟ่ด้วยนะครับ เป็นร้านขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ร้านก็มีการจัดเลี้ยงด้วยนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้ามีเสียงเข้าก็คือบ้านผมกำลังมีการก่อสร้างอยู่ใกล้ๆนะครับผม มันก็เลยมีเสียงเข้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาพที่ผมเอามันไปถ่ายดีกว่าครับ ไป ตรงนี้ก็จะเป็นการถ่าย เปิดกล้องของรายการคาเฟ่อินที่ผมไปถ่ายรีวิวนะครับผม ก็จะเห็นว่าภาพที่เห็นนี่คือมุมมองของระยะเลนส์สามสิบห้านะครับ อาร์ เอฟ นะครับ ซึ่งเปิดกันสั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ อัดไฟล์ที่ขนาด หกสิบ frame rate นะครับ เป็น Full เอช ดี นะครับผม ก็จะได้ภาพประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเห็น dimension ที่แตกต่างกัน ที่ผมใช้ Full Frame ในการถ่าย vlog ก็มันจะทำให้เราได้เห็น dimension คือมิติข้างหลังคือ จะเห็นระยะชัดลึกชัดตื้นค่อนข้างชัดเจนมากในการ ถ่ายแล้วก็เน้นตัวบุคคลนะครับผม อ่า วิดีโอเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะอืม พอใช้ได้นะครับ ผมต้องคิด ผมต้องบอกก่อนว่ามันพอแค่พอใช้ได้เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยกล้องอะถ่ายระดับ โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้แล้วนะครับ ซึ่ง มันก็น่าจะเป็นอ่า default พื้นฐานที่จะส่งทอดไปในอนาคตนะครับ อ่า Full เอช ดี ก็จะเริ่มหายไปนะครับ ตามกาลเวลานะครับผม แต่ว่า ผมจะให้ดูด้านใต้นะครับ ตัวนี้จะจะใช้แบต แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ ผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแบตที่ค่อนข้างเล็กมากนะครับทุกคน ปึ๊บ อ๋อ โอเค นี่นะครับ เป็น แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ มันมีขนาดแค่ หนึ่งพัน กับอีก สี่สิบ มิลลิแอมป์เองนะครับผม ผมต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราไปถ่ายงาน wedding ที่ผ่านมานะครับ มันเกิดอาการ ที่เรียกว่าแบตไหลนะครับผม แบตไหลในที่นี้ถ้าเป็นช่างภาพ ถ่ายงานก็จะเข้าใจว่าแบตไหลคืออะไรนะครับผม คือเราถ่ายได้ไม่หมดงานนะครับ ถ่ายได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วแบตมันก็ลง พอลงมาถึงครึ่งหนึ่งปุ๊บ แล้วมันก็จะลงเร็วมากเลยนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งคือมันแดงแล้วนะครับผม ผมจำเป็นก็ผมจำเป็นต้องไปซื้อ แบตมาเพิ่มนะครับ เป็นของ King Ma นะครับสองตัวนะครับผม แต่ตัวนี้ไม่สามารถใช้กับที่ชาร์จแท้ได้เลยนะครับผม จะต้องใช้ที่ชาร์จของมันเองนะครับ ตัวนี้นะฮะ สรุปแล้วตอนนี้ผมมี แอล พี อี สิบเจ็ด อยู่ประมาณสามก้อนนะครับ แล้วก็ผมต้องบอกก่อนว่า สามก้อนเนี่ย มัน สามารถเอาไปใช้ได้แค่ประมาณครึ่งวันนะครับทุกคน มันครึ่งวันจริงๆนะครับ ถ้าเราใช้มันเป็นกล้องหลักนะครับ RP แต่บังเอิญนะผมใช้มันเป็นกล้องรองนะครับ เพราะว่ากล้องหลักผมใช้ อี โอ เอส อาร์ ซึ่ง อี โอ เอส อาร์ ของผมอ่ะติดแบตเตอรี่กิฟต์แล้วก็มีแบตแท้อยู่สามก้อนนะครับ ซึ่งผมอ่ะสามารถถ่ายงานเช้าบ่ายแล้วก็เก็บกลางคืนได้ด้วยนะครับผม ก็เลย จบที่สามตัวนั้นนะครับ ที่มันเป็น แบตของ อี โอ เอส อาร์ นะครับ แอล พี อี หก เอ็น นะครับผม ซึ่งตัวนั้นเก็บประจุได้เยอะมากนะครับผม แต่ตัวนี้ไหลจริงนะ ทุกคนไหลมากเลยนะครับผม นี่นี่นั่นคือข้อเสียของเจ้าตัว RP นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะส่งต่อ ดี เอ็น เอ ไปถึง R8 ด้วยนะครับผม ณ ปัจจุบันเนี่ย R8 มาแล้วนะ แต่ว่าผมยังคิดว่า บางคนที่เขามีงบจำกัดเนี่ยเขายังจะต้องใช้กล้องตัวนี้อยู่นะครับ ผมก็เลยนำมารีวิวนะ ผมคิดว่ามันยังใช้ได้นะ ณ ปัจจุบันนะครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาสรุปอีกทีนึงนะครับ แต่เราไปดู ไฟล์ของเจ้าตัว อี โอ เอส RP กันก่อนนะครับ ซึ่ง ผมได้ไปถ่ายทั้งรีวิวแล้วก็เอาไปถ่ายงานจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟล์กันนะครับ แล้วเรามาวิเคราะห์กันนะครับผม ภาพนี้ผมใช้ อี โอ เอส RP กับ เลนส์ อี เอฟ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง นะครับ ผ่าน mount adapter นะครับผม ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยว่า Dynamic Range ของเจ้าตัว RP เนี่ยค่อนข้างที่จะ พอใช้ได้นะครับ ผมต้องให้ดูภาพ ก่อนกับภาพหลังนะครับผม ภาพก่อนกับภาพหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง หลังกล้องที่ผมถ่ายมาคือไม่ได้ที่จะ โอเวอร์เกินไปหรือ drop มากเกินไปนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณกลางๆนะครับ พอที่จะปรับโทนได้ง่ายนะครับผม ซึ่งเวลาเราถ่ายภาพเราก็ไม่ได้ถ่ายแบบให้ภาพมันจมเกินไปใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราถ่ายภาพมันจมเกินไปแล้วมาดึงทีหลังเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเอามาทำยากขึ้นนะครับ แต่ในบางสถานการณ์ที่เราไม่สามารถเก็บแสงได้พอดี หรือว่าไม่ได้ไม่สามารถจัดได้เนี่ยครับ เราจำเป็นจะต้องถ่ายมาก่อนแล้วมาดึงทีหลังใช่ไหมครับ แต่ว่า ผมต้องบอกก่อนว่า Eos RP มันมีข้อจำกัดในการดึงอยู่นะครับ มันไม่ใช่ว่าสามารถดึงไฟล์ที่จมลงไปลึกๆ แล้วดึงขึ้นมากลับมาสมบูรณ์แบบได้ นะครับผม แต่ผมยังคิดว่า เอ่อมันยังเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผม ไฟล์มันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ไฟล์มันคล้ายๆกับเจ้าตัวกล้อง EOS อาร์ หก Mark สอง เลยนะครับผม ที่ผมใช้ก็จะมีการดึง exposure ขึ้นแค่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ มีการเพิ่ม contrast ขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อความคมชัดนะครับ เพราะว่าเลนส์เจ้าตัว ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง แอล เนี่ยที่ หนึ่งจุดสอง อ่ะมัน มันค่อนข้างที่จะ มีความ เบลอๆอยู่นะครับ ผมอยากให้มันคมชัดขึ้นอีกหน่อยหนึ่งผมก็เลยเพิ่ม contrast นะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม texture ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันชัดขึ้นนะครับผม ปรับสีก็ปกติของผมนะครับ ดึงนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูที่ key หลักก็คือตรงโทนภาพนะครับผมที่ผมว่าผมดึง exposure อ่าไม่ได้ไม่ใช่ดึงนะครับ ที่ที่เห็นอยู่คือลดลด exposure ลงนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็เพิ่ม contrast นะครับ แล้วก็จะมีการดึง shadow ที่มันจมไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงสีดำขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับผม texture ก็อย่างที่ผมบอกว่ามันใช้เลนส์ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง นะครับผมก็อยากให้มันคมขึ้นอีกนิดนึงก็เพิ่ม texture ขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมเพิ่มสีนิดหน่อยนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ภาพนี้นะครับ ก็จบจบเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูไฟล์งานแต่งกันบ้างนะครับ งานที่อยู่ในสถานการณ์จริงแล้วก็ การถ่ายเนี่ยค่อนข้างไหลนะครับ มันเป็นงานอีเวนต์เนาะมันต้องช่วงชิงจังหวะในการถ่ายนะครับ เรามาดูกันว่าภาพในการช่วงชิงจังหวะในการถ่ายมันเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ ต่อไปเรามาดูภาพของงานแต่งกันบ้างนะครับผม ซึ่งผมจะต้องบอกว่า ผมใช้ RP ในการ ถ่าย งานแต่งด้วยนะครับ ซึ่งเป็นกล้องรองในการถ่ายนะครับ ติดกับเลนส์ สามสิบห้า เอฟ หนึ่งจุดแปด อาร์ เอฟ นะครับผม ซึ่งเราจะเห็นว่า ภาพที่ผมเอาให้ดูเนี่ยเป็นภาพที่เรา ภาพนี้คือภาพรวมนะครับ ภาพที่ผมจัด compose แล้วแล้วก็รอถ่ายนะครับผม ซึ่งเรามาดู ว่ามันดึงมากน้อยเพียงไหนดีกว่านะครับ เราจะมาสังเกตที่ ดี อาร์ นะครับสำหรับการถ่ายภาพนะครับ เราต้องสังเกตที่ ดี อาร์ เป็นหลักนะครับผม อ่า ตรงเนี้ย ผมถ่ายมาเนี่ยวันนั้นคือเป็นวันที่หมอกควันค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จังหวัดน่านเนี่ยหมอกควันเยอะมากนะครับทุกคน อ่า เราจะเห็นว่าภาพ ติดแดงติดเหลืองด้วยนะครับ เพราะว่า แดดมันผ่านฝุ่นควันมามันจะออกสีแดงๆนะครับผม ภาพที่เราเห็นมันก็จะแดงๆนะครับ แล้วก็ พอเรามาทำเราก็จะมาลด temp ลงให้เป็น ออกฟ้าๆหน่อยนะครับผม ก็จะเห็นว่าเราสามารถดึงได้นะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับ มี ดี อาร์ เหลือให้เราดึง เหลือให้เราแบบ drop ลงในส่วนที่มันสว่างเกินไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะเพียงพอในการถ่ายภาพนะครับผม เฉพาะถ่ายภาพนะ ซึ่งถ่ายวิดีโอผมก็พูดไปตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันทำได้ดีที่สุดแค่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับผม ซึ่ง โฟร์ เค ของมันก็ไม่สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม แต่ภาพถ่ายนี่พอดีมากเลยครับสำหรับคนที่แบบว่าเอามารับงานนะครับผมแนะนำน้องๆที่เข้ามาในวงการ ถ่ายภาพหรือว่าเป็นช่างภาพมือสมัครเล่นนะครับ แล้วก็อยากจะมารับงาน ขึ้นมารับงานรับปริญญานอกรอบรับปริญญางานบวชงานแต่งงาน แต่แต่ผมต้องบอกกันว่างานอีเวนต์น่ะมันค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นงานที่ไหลค่อนข้างเร็วเนาะเพราะเจ้าตัว Eos RP เนี่ยมันค่อนข้างที่จะโฟกัสช้านะครับผม เพราะว่าเซ็นเซอร์มันเป็นเซ็นเซอร์ ในยุคเก่านะครับ ยุคที่มันอัพมาจาก ดี เอส แอล อาร์ ใหม่ๆนะครับ ชิปมันก็ยังใช้ชิปตัวเดิมอยู่ที่เป็น Digi แปด นะครับ มันก็เลยไม่สามารถทำโฟกัส Continue Focus ได้ไวๆเหมือนเจ้าตัว Eos R แปด ที่กำลังจะออกนะครับ แล้วก็ ในอนาคตต่อจากนี้นะครับ ก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับ ดูสีสันนะครับผมอีกทีหนึ่ง โอเค ผมก็จะสรุปเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของภาพถ่ายนะครับ เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของ Eos RP กันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมเป็นการสรุปท้ายคลิปแล้วนะครับ ผมต้องบอกกันว่า Eos RP เนี่ยเป็นกล้องที่ดีมากๆเลยนะครับ ตัวหนึ่งเลยนะครับ ราคาตอนนี้มือหนึ่งมันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ เป็นราคาเป๊ะๆที่ผมเช็คมาแล้วนะครับ ซึ่ง ราคา สามหมื่นสามพันแปดร้อย แล้วก็คุณภาพกล้องประมาณนี้ถือว่า คุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ แต่ว่าเราสามารถหามือสองตัวนี้ได้ในราคา ถ้าเป็นประกันศูนย์นะครับ แล้วยังมีประกันเหลืออยู่เนี่ย ผมน่าจะตีได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ว่าถ้าหมดประกันไปแล้วแต่ยังเป็นอดีตศูนย์อยู่นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณ สองหมื่นหกพัน ถึง สองหมื่นแปดพัน แล้วแต่สภาพอีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งผมได้เจ้าตัวนี้มาในในราคา สองหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็เจ้าตัวกิฟมาในราคา สองพัน นะครับผม รวมทั้งหมดก็จะเป็น สองหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ มันจำเป็นต้องซื้อเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เจ้าตัว แบตตัวนี้นะครับ แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับ มันจำเป็นมากเลยนะครับ เพราะว่าก้อนเดียวต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีทางพอแน่นอนนะครับ จึงตรงนี้มันเลยกลายเป็นข้อเสียของเจ้าตัว Eos RP นะครับผม แต่ว่า สำหรับใครถ้าไม่ซื้อกิฟต์ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมจะบอกว่ากิฟต์ตัวนี้มันสามารถส่งส่งต่อเข้าไปถึงการใช้ อี โอ เอส R แปด ในอนาคตได้นะครับสำหรับคนที่มี RP อยู่แล้วแล้วอัพเป็น R แปด ผมว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากเลยนะครับ ถ้ายังมีแบบว่าอุปกรณ์เสริมของ อี โอ เอส RP อยู่นะครับ สามารถเอาขึ้นไปใช้ใน R แปด ได้เลยนะครับ เพราะว่าใช้แบตตัวเดียวกันด้วยนะครับผม ผมก็แปลกใจนะว่าทำไมเขาทำ R แปด มาแล้วยังใช้แบตตัวเดียวกันนะครับ น่าจะแบบว่ามีการเพิ่มประจุอีกสักหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปใช้ R แปด ที่ถูกลดสเปคมาจาก อาร์ หก Mark สอง เนี่ย แล้วยังใช้แบตตัวเดิมเนี่ย ผมกังวลเลยนะครับว่ามันอาจจะมีอาการแบตไหลอีกเหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้ว่า R แปด จะมีการจัดการพลังงานในการใช้งานเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ามันน่าจะใช้พลังงานในการขับเคลื่อนมากกว่า RP ใช่ไหมครับ ถ้าเราดูในภาพรวมนะครับ โอเค นั่นก็คือข้อเสียของมันนะครับ ส่วนข้อดีของมันก็คืออย่างที่ผมบอกว่าในราคาเนี้ยราคา สองหมื่นแปดพัน เนี่ย คุณจะไม่ได้กล้อง full frame ในลักษณะนี้แล้วนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับ RP เป็นกล้องที่ดีมากนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้ RP กับเลนส์ อาร์ เอฟ เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ ทุกอย่างมันถูกกำหนดมาว่า เออ ถ้าคุณใช้ R RP นะ R System นะ คุณจะต้องใช้ อาร์ เอฟ แต่เขาไม่ได้บอกว่า เออ คุณจะต้องใช้ อาร์ เอฟ ตลอดไป แต่เวลาเราใช้งานจริงอ่ะ มันจะรู้สึกว่า เอ้ย มันต้องใช้กับ อาร์ เอฟ ว่ะ เพราะงั้นผมเลยจะบอกว่าการที่เราใช้กล้อง RP กับ อาร์ เอฟ อ่ะ มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมาก แล้วมันก็จะได้ภาพที่ตามแบบที่เราต้องการนะครับ ความคม อ่า dynamic สีสัน อ่า โฟกัส ทุกอย่างเลย ถ้าเรา อ่า มาใช้ในระบบ R System ที่มันเป็นกล้อง อาร์ เอฟ แล้วก็เลนส์ อาร์ เอฟ บวกกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่perfect มาก แต่อย่างที่ว่านะคือเลนส์ อาร์ เอฟ ในเกรดโปรมันค่อนข้างราคาแพงนะครับผม ต้องพูดเบาๆนะครับ ราคาแพงนะครับ อยากจะให้ Canon ช่วยออกเลนส์ใน rate กลางๆหน่อยนะครับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ อย่างเงี้ย ดู Sony นะครับ Sony ออก ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ จี เอ็ม นะครับผม เพราะฉะนั้น Canon กรุณาออก ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ อาร์ เอฟ ให้หน่อยได้ไหมครับ ให้มันอยู่กลางๆหน่อยระหว่าง ห้าสิบ หนึ่งจุดแปด กับ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง ซึ่งตอนนี้มันห่างกันเยอะเกินไปนะครับ ราคาเนี่ย ผมเป็นคนชอบใช้เลนส์ระยะ ห้าสิบ นะครับผมก็เลยอยากจะได้เลนส์ ห้าสิบ หนึ่งจุดสี่ มาใช้งานในระบบ อาร์ เอฟ แบบเต็มระบบนะครับผม โอเค ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันน้ำหนักเบานะครับผม บางคนอาจจะคิดว่ามันหนักนะ เพราะว่า คุณอาจจะถือกล้องที่น้ำหนักเบามาก่อน แล้วคุณมาถือ RP คุณก็เลยรู้สึกว่ามันหนัก แต่สำหรับผมอ่ะ ผมถือ R แล้วก็ใส่กิฟด้วย แล้วก็แบตสองก้อน ผมอ่ะเป็นคนชอบกล้องที่มีน้ำหนักนะครับผม กล้องเบาๆแบบนี้ผมไม่ค่อย มันไม่อยู่มือครับ ผมอยากจะได้น้ำหนักเพิ่มหนึ่ง ปกติอะถ้าใส่กับเลนส์สามสิบห้า อาร์ เอฟ มันก็เป็นระบบ system ที่เบาที่เราสามารถยกขึ้นมาถ่าย vlog ได้นะครับ อย่างที่ผมให้ดูไปตอนแรกนะครับ ผมก็ vlog ด้วยกล้อง Eos RP บวกกับเลนส์สามสิบห้า อาร์ เอฟ นะครับ ซึ่งเป็นกล้องที่เบามาก แต่ว่าตอนนั้นผมติด shotgun ไปด้วยนะครับผม ซึ่งเป็น Saramonic V Micro นะครับ ซึ่งน้ำหนักไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ก็สามารถถือในระบบ system นั้นได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าถ้า vlog เป็นระยะเวลานานนานกว่านี้ แต่แต่ที่ผมถ่ายอ่ะมันคือการถ่ายเป็น วิดีโอสั้นๆ แล้วเอามาต่อกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราถ่ายเป็น long shot เนี่ยมันอาจจะ ทำให้เราล้าได้นะครับผม เพราะว่า เหมือนว่าน้ำหนักมันจะไม่เยอะ แต่ถ้าถือนานๆมันก็รู้สึกเมื่อยได้เหมือนกันนะครับผม มันแตกต่างกับกล้องที่เอาไว้ vlog เลยนะครับ อย่างพวก ดี เจ ไอ Osmo อะไรประมาณนี้มันเป็นกล้องน้ำหนักเบามาก ที่เราสามารถถือได้ทั้งวันนะครับผม แต่ว่ามิติก็อย่างที่บอกนะ full frame ได้เปรียบกว่านะครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งอะไหนๆก็พูดละ full frame ได้เปรียบกว่าจริงครับ เรื่องนี้ เพราะทุกวันเนี่ยผมว่าบอกเลยว่า เวลาผมเลือกกล้องเนี่ย ผมต้องเลือก full frame เป็นหลัก เพราะว่า หนึ่งคือมิติของ full frame ได้ดีกว่า แล้วก็ผมรู้สึกพอใจมากเวลาถ่ายถ่ายแล้ว dimension ระยะชัดลึกชัดตื้นมันได้ แล้วก็มุมมองแบบ full frame ได้ แล้วก็ระยะเต็มของ เลนส์ไม่ต้องไปแบบคำเอ้กังวลว่า เอ้ย เราใช้เลนส์นี้ระยะมันจะเท่าไหร่ เราจะต้องคูณ หนึ่งจุดหก ไหมเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าการใช้ full frame เป็นอะไรที่ พอเหมาะพอดีสำหรับผมนะครับในการ ถ่ายภาพนะครับ แต่ว่าถ้านำมาถ่ายวิดีโอจริงๆอ่ะผมอาจจะ ไปใช้ตัวที่เล็กกว่านี้นะครับ ซึ่งตัวที่เล็กกว่านี้แล้วถ่ายวิดีโอได้ดีอ่ะตอนนี้ผมก็ยังจะเชียร์ เป็นเอ่อ Micro Four Thirds อยู่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัว Panasonic จี หนึ่งร้อย หรือ Panasonic จี เก้าสิบห้า ก็ได้นะครับ ซึ่งสองตัวนั้นน่ะ มีแบตที่ดีแล้วก็ กันสั่นที่ดีนะครับผมแล้วก็สีสันวิดีโอค่อนข้างที่จบหลังกล้องนะครับ แล้วผมยังมองว่า เอ่อนำไปถ่าย vlog นานๆยังยังดูดีอยู่นะครับผม โอเค เราจะไม่พูดถึง Panasonic แล้วนะ ตอนนี้เรามารีวิว RP นะครับผม วันนี้นี่ผมอาจจะพูดแบบเรื่อยๆเปื่อยๆไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าผมอยากจะให้ทุกคนมาฟัง ในมุมมองความคิดเห็นของผมในฐานะช่างภาพนะครับ ว่า RP มันมีลักษณะยังไงในการใช้งานจริงนะครับ ผมนำไปใช้งานจริงนะ เป็นส่วนหนึ่งของงาน แล้วเป็นงานที่ได้เงินจริง ๆ นะครับผม ในมุมมองของช่างภาพนะครับ สุดท้ายแล้วผมก็ยังจะบอกเหมือนเดิมนะครับว่า ขอให้ทุกคนเสียเงินอย่างมีความสุขนะครับ คุณอาจจะตัดสินใจได้ว่า คุณนะมีงบเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แล้วก็เพียงพอสำหรับการซื้อตัวนี้ ผมก็จะเชียร์ตัวนี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าคุณมีงบมากกว่านี้อดใจรออีกนิดนึง อีกสักเดือนหรือสองเดือนที่ R8 เข้ามาตลาดไทยแล้วก็ราคาออกมาจริงนะครับ แล้วถ้าคุณมีงบอยู่ตรงนั้นนะคุณกระโดดไป R8 เลยนะครับผม ซึ่งมันอาจจะมีอาการแบตไหลก็จริง แต่เซนเซอร์ที่ใหม่กว่าประมวลผลใหม่กว่า DigiX นะครับ ที่ยกมาจาก หก ดี Mark ทู นะครับ เอ้ย อาร์ หก Mark ทู นะครับ ลงมานะครับ ถึงจะลดสเปคไปบางส่วนนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันยังให้คุณภาพที่ดีกว่า RP แบบก้าวกระโดดนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ just ในเรื่องของพวกนี้นะครับ RP ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็ save คุณไปได้อีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ส่วนในส่วนที่เหลือนะครับ ผมอาจจะบอกคุณว่านำไปต่อในเรื่องของเลนส์มากกว่านะครับ เลนส์มีส่วนสำคัญในการถ่ายภาพนะครับทุกคนถ้าคุณมาใช้เลนส์ขอบแดงเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถลงไปใช้เลนส์เกรดล่างๆได้แล้วนะครับผม มันจะรู้สึกอึดอัด มันจะรู้สึกแบบว่าไม่เป็นตัวตนนะครับผม นี่คือเสน่ห์ของขอบแดงนะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วผมก็จะขอฝากช่องของผมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กับช่องของผมด้วยครับ วันนี้ผมทอย Toy Kitsada ขอตัวลากันไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย